ขึ้นโชว์เลยแต่ว่าเฉลยก่อนเฉลย
ใช่อ่านี่มันต้องขึ้นโชว์แบบนี้
เอ
นี่
อนี่นี่
นี่เห็นไหมครับอยู่ข้างใต้นี่ครับพี่เข้ามาซื้อนี่เนี่ยฮอตเลยจ้า
อุ๋งอิง
จ๋า
เฉลยหน่อยลูกว่าเลขที่หนูเขียนคือเลขอะไร
เลขเก้ากับเลขห้า
เก้าห้าจ้าเพื่อนๆหมดแล้วนะหมดแล้วนะทุกคนไม่ต้องพิมพ์เลขมาแล้วนะตอนนี้ไม่ต้องพิมพ์เลขมาแล้วนะคะ
นั่นเห็นไหมถ้าปักไว้เลยคนก็เริ่มเริ่มไปฮอตแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ยังไม่ฮอต
นี่ปักไว้ นี่ขึ้นฮอตเลยขึ้นฮอต่
ใช
อุ้ยพ่อนี่ถ้าไม่เคยซื้อนะนี่เหลือสี่สิบเก้าบาทเองนะ
อ๋อเนี่ย
นี่เป็นลูกค้าใหม่
บางคนที่เขาว่าไม่แล้วไปสมัคร TikTok ใหม่ๆจะได้ส่วนลดเยอะเลย
ใช่ได้ส่วนลดเยอะเลยนี่ถ้าคนที่เป็น TikTok ใหม่นะเหลือสี่สิบเก้าบาทเองถูกมากพ่อ
ครับ อือฮึมองซื้อค่าแรงครับนี่ นะครับท่านจะซื้อ
เออ
หนึ่งเซตในราคาหนึ่งเก้าเก้า
นี่แถมแถม
แล้วก็นี่นี่นี่ของขวัญนะฮะ
ของขวัญ
ของของในในมูลค่าในราคา
ร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
จ้าเนี่ยอันนี้คือหนึ่งกล่องนะครับเซตแรกครับนี่ นี่ เซตแรกนะครับหนึ่งเก้าเก้านะครับเป็นคอลลาเจนนะครับ
ใช่ ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นคอลลาเจนเพื่อข้อนะอันนี้คอลลาเจนผิวแพ้ง่ายใครเป็นสิวและอันนี้กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ
ครับแต่กาแฟอร่อยมาก
ทุก กาแฟอร่อยไหมพ่ออุ้ย
นะครับผมกินไปแล้วเมื่อกี้นี่
จริงเหรอ
ครับ
พ่อเหนื่อยไหมพ่อเอาอีกสักแก้วไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยครับเดี๋ยวอีกสักหน่อย
ไหวปะไหวบออีกสักหน่อยเหรอ อีกสักหน่อยเอานะ
แม่นครับแต่ว่ากาแฟแซ่บ
แต่ตอนนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเพราะว่ากี่ออเดอร์ละหกสิบห้าออเดอร์หกสิบห้าออเดอร์
อันนี้ตะกร้าที่สองใช่ไหมฮะ
ตะกร้าที่เท่าไหร่นี่ตะกร้าที่เท่าไหร่ ตะกร้าที่เท่าไหร่ โอ้โห ไหนตะกร้าที่เท่าไหร่
โอ้
อ่าฮอตมาแล้วก็ท่านอย่าลืมชำระด้วยนะครับ
<laughs>
อ่าท่านอย่าลืมชำระนะครับ ซื้อยุคาล่างนี่ครับซื้อยุคาล่างครับเอาอีหลาว้าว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 
ซื้อซอยหลาแน่จ้าราคาปกติ
อ่าสองห้าแปด
สองร้อย สองร้อยห้าสิบแปดบาท แต่ปกติตอนนี้เข้ามาขายร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า
แมนครับเนี่ย กาแฟอร่อยจริงนั่นเห็นบ่ครับเนี่ย ครับแล้วก็อันนี้เป็นของขวัญให้อีกนะครับนี่อันหนึ่งชุดนะครับอ่าในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้
อืม
นี่แล้วตอนนี้ปักไว้ให้
ปักไว้เลยนะครับนะปักไว้เลยเห็นบ่ฮอตฮอตพี่น้องครับกดเข้าไปเลยครับ
ปักอันนี้ไว้ให้พ่อเซตสองเซตสอง
ทองคาถาบอกให้ทองคาถา
อ่า
อันไหนลูก
มันบอกให้ทองคาถาจ้ะ
ท่องคาถาอะไรท่องคาถาอีหยัง
พี่เชียร์ต้อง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 คาถาอย่าคือ
ท่องคาถายังไงพ่อ
คืออยากได้แบบตะกร้าแตกตะกร้าแตกใช่ไหมมันมีคาถาของมันดิ
ใช่ใช่ใช่ คาถาอะไรพ่อสอนหน่อยสอนหน่อย
อ่ามือพนมขึ้นครับ
อ่ะมือพนมมือพนมมือพนม
เออ แล้วก็พูดตามผมนะ
ครับ
อุงอิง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 
องอิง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 
แตกแน่นอน แตกแน่นอนอ่า ฮอตมาเยอะๆครับซื้อมาเยอะๆครับข้างล่างครับปักตะกร้าให้ด้วยนะครับนี่ปักตะกร้านะโชว์ตะกร้าขึ้นหน่อย
โชว์ตะกร้าขึ้นหน่อยหรือว่ากดตรงโปสเตอร์ตรง นี้ก็ได้กดตรงโปสเตอร์นี่
กล่องหนึ่งเพิ่นถามว่ากล่องหนึ่งมีจักซองกล่องหนึ่งมีหกซองค่ะ
อืม
อ่าข้างในมีหกซองนะครับแล้วก็กาแฟจะมีสี่ซองอยู่ข้างในนะครับนี่
ค่ะ ใช่ เออนี่ก็คือ
เป็นกาแฟสมุนไพรเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ
ใช่มีถั่งเช่ามีโสมมีเห็ดหลินจือแล้วก็มีช่วยเผาผลาญด้วยพ่อใครแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ชอบน้ำหนักเยอะๆอยากจะลดลงเอาอันนี้ไปอย่างเงี้ยเออ
นี่ ครับ นี่
โอ้ได้ส่วนลดเยอะเลยสมัครใหม่ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า อันนี้ปลายทางไม่มีนะ เอฟ ซี นะขอโทษด้วยนะ เอฟ ซี แต่ว่าอันนี้นี่คือ อะไรอ่ะอ๋อผู้โชคดี
ผู้โชคดี
ประกาศผู้โชคดีสำหรับสามท่านนะครับที่ทายถูกว่า
มา
เลขอยู่ในใจอุ๋งอิง
ใช่
นะครับนั่นก็คือหมายเลขเก้าห้านะครับ
เอ๊ คือคุณอะไรบ้างคือคุณอะไรบ้างหนูเอาขึ้นมาหน่อย
มีคุณหนูปุ้ย
หนูปุ๋ยหนูปุ๋ยบ้าหนูปุ๋ยอ๋อหนูปุ้ยหนูปุ้ยโทษที
หนูปุ้ย แล้วก็คุณสมบัติ
อ่า
แล้วก็คุณจันทร์ ผู้โชคดีจ้า
ผู้โชคดีมีสามคนนะแคปหน้าจอเอาเอาชื่อให้
เอฟ ซี สาวน้อยกดซื้อหน่อยนี่
ค่ะ
ไปคอมเมนต์ช่วยกันช่วยกันนะฮะ
ค่ะ
นี่
มิ้นเอาชื่อให้ให้ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเขาจะได้รู้ตัวว่าเป็นคนไหนบ้าง
ตะกร้าขึ้นโชว์หน้าจอหน่อย
ตะกร้าขึ้นโชว์หน้าจอหน่อยตะกร้าขึ้นโชว์หน้าจอ
พ่อพ่อแม่แม่ จะได้เห็นแบบเอออยากซื้อตรงไหนทำอย่างไรบางคนไม่เข้าใจไงอ่า
กดซื้อแล้วจ้า กดซื้อแล้วจ้า
บางคนเข้ามาใหม่ นะครับพ่อพ่อแม่แม่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหน อ่าบางคนสมัครมา TikTok เพื่อจะเข้ามาอุดหนุนอุ๋งอิงมาอุดหนุนของชาเม่โดยตรงเลยมาช่วยคุณเชียร์โดยตรงเลย
โอ้ ขอบคุณพ่อขอบคุณ
อ่านี่นะฮะนี่ปักตะกร้าไว้แล้วนะตอนนี้สี่สิบเก้าฮอตแล้ว
วู้
อ่ากดฮอตเยอะๆเลยนะครับห้าสิบฮอตแล้ว แต่ว่าต้องชำระเงินด้วยนะฮะ
อุ้งอิง ต้องชำระเงินด้วยอุ้งอิงสอนสอนพี่เขาเรียกว่าอะไรนะร้องหมอลำอ่ะพ่อ
อ๋อคุณคุณเชียร์เอาตรงๆคือเคยดูหมอลำไหม
สอนไหม ดูบ้างแต่ว่าเก่งมากหนูทำไม่ได้เลยมันยากมาก
อืม
ไม่มีความสามารถอุ้งอิงสอนพี่หน่อยได้ไหม
ต้องถามว่าเจ้าพ่อโจจ้าพ่อโจสอน
อ๋อแล้วพ่อโจให้พ่อโจสอนเหรอ
ไม่คือ คือตอนนี้คือ เพลงหน้าของอุ๋งอิงจะเป็นหมอลำด้วย
อ่ะจริงเหรอ
ต้องหัด ให้พี่เชียร์
ยังไงสอนหน่อย
เออ
ลองเลยบ่จ้ะ
มี
ลองเลยนั่งเอกเอื้อนฮะนั่งเอกหน่อยอยากฟังป่ะครับถ้าอยากฟังกดหนึ่งมาครับ
กดหนึ่งมาหน่อย
คืออยากฟังเสียงอุ๋งอิงไม่พออยากฟังเสียงพี่เชียร์ไหมครับกดหนึ่งมาเลยครับ
เอ
มีกดอันไหนไม่อยากฟังไหมพ่อ
เป็นบุญหูผมมากผมจะได้เชียร์เป็นบุญหูผมมากผมจะได้ฟังพี่เชียร์ร้องเพลง
เป็นบุญหูเหรอ โอ๊ยตายแล้วพ่อน่ารัก
กดหนึ่งกดหนึ่ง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 
โอ้กดหนึ่งรัวๆเลยกดหนึ่งรัวๆเลย
กดหนึ่งมาครับ แต่ว่าก่อนที่จะฟัง
อืม
มันต้องให้ เอฟ ซี
อ่ะ
ใน เอฟซีเราเนี่ย
F ก่อนไหม
ใช่
เออ
เออ
เอฟ ซี F ก่อน
มันค่อยตื่นเต้นไงมันค่อยตื่นเต้น
เออ นี่อย่าลืมนะซื้อครบเท่าไหร่เนี่ยซื้อครบสี่เท่าไหร่สี่ร้อยเหรอใช่ไหม
โอ้สี่ร้อยแต่หลายๆคนอาจจะแบบซื้อสองเซตสามเซตมันมากกว่าสี่ร้อยแล้ว
มากกว่าแล้วตอน
มีอะไรอีกอ่ะให้ยังไง
หนึ่งร้อยออเดอร์
อ๋อ
ขออีกสักห้าสิบไหมเราจะได้ร้อง
อ้าวอีกห้าสิบ
อ
อีกห้าสิบออเดอร์นะฮะ จะได้ฟังเสียงพี่เชียร์ร้องหมอลำ
โอ้ยกับอุ๋งอิงนะกับพ่อโจนะได้ไหมเขา
ใช่ได้ได้จ้ะได้เลยจ้ะ
เขาสามคนนี่อย่าลืมนะซื้อครบสี่ร้อยมีของแถมตรงนั้นอีกนะมีลิปมีแบบลิปสติกมีคอลลาเจนแถมเพิ่มมาอีกสามซองด้วยนะ
เป็นของขวัญอีกเหรอ
เป็นของขวัญอีกพ่อเอาไปสิเอฟ
โอ้ปาดปูดเป็ดปาด
ซี เออให้ เอฟ ซี เลย
แล้วได้กำไรอะไรไหมขายแบบนี้
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้พ่อวันนี้พ่อโจกับอุ๋งอิงมา
โอ้ อันนี้มาขายเอากล้ามไม่ใช่มาขายเอากล้ามไม่ได้มาขายเอาโล่เลย โอ้โหแบบ สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ซื้อสองชุดแล้วอ่
ค่
ขอบคุณจ้า
า
ะ
ขอบคุณจ้า
ตะกร้ามาจ้ะตะกร้ามาชูหน่อย
ตะกร้าโชว์หน่อยตะกร้าโชว์หน่อย
เออ
เอากาแฟมาชงหน่อยเอากาแฟมาชงหน่อยเดี๋ยวหนูกินเองเดี๋ยวหนูกินก่อนเริ่มเริ่มหิวแล้วเริ่มหิว นี่เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูว่ากาแฟเนี่ยมันหอมแบบไหนเอาเอาเอาที่แถมเนี่ยสีแดงเลยเอาที่แถม
เอฟซีกำลังมาจ้ะ
เอฟ ซี กำลังมา
เอฟ ซีกำลังมาเพราะว่าคือเราบอกว่าประกาศว่าหกโมงเย็น
หกโมงเออ
เรามาก่อนนะฮะตอนนี้ ห้าพันสามร้อย แล้วก็สองล้านถูกใจสองล้านหัวใจแล้วครับ ปั๊ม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 
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
แล้วผมจะร้องเพลงครับนี่จะมีเสียงไหมนี่
พอละส่งให้พ่อได้บ่
ผมจะร้องทำไมตะโกนดังจัง
ปัจจุบันส่งได้บ่
นี่พ่อ
จ้า ให้หนูเลย
ขอสองแก้วได้ไหมขอสองแก้ว
ส่งใส่ใส่เอาตัวใดส่ง
อ่า ก้อนที่จะเข้ามาครับ คือรู้สึกว่า กาแฟชาเม่นี้นะครับผมทานแล้ว แสบครับ
แซ่บนะพ่อนะ
ครับ
นี่เอาตัวนี้ที่แถมให้ เอฟ ซี ชงให้ดู
กินแล้วมันจ่อยไหม
ไม่คืออะไรพ่อ
ฮะ
มันแปลว่าอะไรอะ
เอา
จ่อย
นอนอไงนอนอไง
นอนอ
เอ
อ๋อ
อ
จ่อยจ่อยเหรอ
จอยไงเออจอยมัน
จ่อยนะมันจ่อยนะ อ๋อกินแล้วมันจ่อยโอ้
หุ่นมันเอสไง
โอเค
หุ่นเอส
อ๋อกินแล้วมันจ่อย
ใช่ภาษาอีสานเขาเอิ่นจอย
อ๋อมันเรียกจ่อยนะกินแล้วจ่อยกินแล้วจ่อย
ใช่ ใช่
นี่เดี๋ยวเอาเอาไอ้อันนึงชงให้ เอฟ ซี ดูด้วย อุ๊งอิง
จากคนที่หุ่นตุ๊ปุ๊
ตุ๊ปูนะแล้วมันจะจ่อยนะ
ใช่ ใช่
ตุ๊ปูแล้วจ่อยนะ
นั่นแหละ ใช่โอเคใช่ไหมกาแฟเรา
บ่ย่านบ่ย่านเลยกินได้เลยนี่มันจะจ่อยเลย
โอ้ นี่ โอ้ยกินไม่หอมขึ้นมาเลย
นี่นี่นี่เอาอันนี้